วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เพื่อทำนายว่า เขารู้สึกยังไงกับเรากันแน่ กับความจริงในใจที่เขาไม่กล้าพูด เคยสงสัยไหมคะว่า ท่าทีที่เขาแสดงออกกับสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจ มันคือเรื่องเดียวกันหรือเปล่า สวัสดีค่ะ แม่หมอครูพูลี่เองนะคะ จากประสบการณ์ที่แม่หมอได้ช่วยปลดล็อกความสัมพันธ์ให้ผู้คนมามากมาย จนหลายคนบอกว่าแม่นยำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้แม่หมอสัมผัสได้ถึงพลังงานของความอึดอัด ความไม่ชัดเจน หรือความสัมพันธ์ที่เหมือนจะดี แต่ก็ยังมีกำแพงบางอย่างกั้นอยู่ คลิปนี้จักรวาลจะช่วยเปิดใจเขาให้คุณเห็นว่า ภายใต้ใบหน้าที่เรียบเฉยนั้น เขากำลังซ่อนความรู้สึกอะไรไว้กันแน่ ความในใจที่เขาไม่กล้าพูด ความจริงที่เขาซ่อนไว้ ไพ่ใบนี้บอกชัดเจนว่า เขาคิดถึงคุณมากกว่าที่คุณคิดค่ะ แต่เขามีความกลัวบางอย่าง กลัวความผิดหวัง หรือกลัวว่าถ้าเผยความรู้สึกออกไปแล้ว ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม เขาเลือกที่จะเก็บความรู้สึกไว้ในพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง ในหัวของเขามีภาพคุณอยู่ในนั้นนะคะ เขาแอบส่อง แอบมอง หรือคอยติดตามเรื่องราวของคุณอยู่เงียบๆ สิ่งที่เขาอยากบอกแต่พูดไม่ได้คือ เขาขอบคุณที่คุณยังอยู่ตรงนี้ แต่เขาต้องการเวลาในการทลายกำแพงในใจของตัวเองลงค่ะ คำแนะนำจากไพ่สำหรับคุณในวันนี้คือ การนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวค่ะ ยิ่งคุณพยายามวิ่งตาม พลังงานจะยิ่งผลักเขาออกไป ให้คุณกลับมาโฟกัสที่ความสุขของตัวเอง ปรับพลังงานให้สดใส แล้วแรงดึงดูดจะทำหน้าที่ของมันเอง เมื่อพลังงานคุณสูงขึ้น เขาจะเป็นฝ่ายที่ทนไม่ได้ และต้องเป็นคนเดินเข้าหาคุณเองค่ะ แน่นอนค่ะว่า ใจคนเรานั้นลึกเกินหยั่งถึง และพลังงานรวมอาจจะไม่สามารถบอกรายละเอียดลึกๆในใจเขาได้ทั้งหมด หากคุณต้องการรู้ลึกถึงขั้นว่า เขาจะทักมาเมื่อไหร่ หรือปมในใจเขาจริงๆ คืออะไร เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนขึ้นแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถจองคิวดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอได้นะคะ แม่หมอจะช่วยเปิดไพ่เพื่อล้วงใจเขาให้คุณเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ความรักนำทางคุณนะคะ สวัสดีค่ะ